หน้าท้องลด 6.6 นิ้วใน 21 วัน แค่รู้วิธีกินง่ายๆแบบนี้ เคสนี้เป็นเคสของนักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ ที่นอกจากหน้าท้องลดแล้วเนี่ย เอวยังลด 3.5 นิ้ว คือเอาเป็นว่าสัดส่วนเนี่ยลงหมดเลยค่ะ เปลี่ยนไซส์ใน 21 วัน กินแบบมีความสุขค่ะ สามารถที่จะกินสังสรรค์หรือว่ากินบุฟเฟ่ได้ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ พี่กุ้งจะบอกเคล็ดลับเด็ดๆให้ ข้อแรกค่ะ กินสูตรสลับ ในคอร์สอวสานความอ้วนจะมี 2 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นสูตร Low Carb High Protein คือกินโปรตีนจากเนื้อนมไข่ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินชาบูหมูกระทะ หรือว่าชอบกินเนื้อสัตว์ค่ะ สูตรที่ 2 คือ Plant Based Diet คือได้โปรตีนจากพืช เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแป้ง เช่น ชอบกินมันหวาน ถั่ว ธัญพืช แล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ ใครชอบสูตรไหนเม้นบอกหน่อยนะคะ รายละเอียดทั้ง 2 สูตรเนี้ยเพื่อนๆ ไปกดดูที่ playlist นะคะ พี่กุ้งได้บอกรายละเอียดเอาไว้แล้วค่ะ ไปดูแล้วก็ทำตามได้เลย โดยใน 2 สูตรเนี้ยพี่กุ้งให้กินสลับค่ะ โดยให้น้องเนี่ยเลือกสูตรไหนที่ชอบแล้วก็ทำง่ายให้เริ่มที่สูตรนั้นก่อน เวลาที่เพื่อนๆเริ่มค่ะ ก็ให้เริ่มจากสูตรที่ชอบแล้วก็ทำง่ายก่อนเหมือนกันค่ะ โดยในเคสนี้ค่ะน้องเลือกสูตร Low Carb High Protein คือกินโปรตีนจากเนื้อนมไข่ก่อน เพราะว่าทำง่ายค่ะ ปรากฏว่ากินไป 7 วัน หน้าท้องลด 4.5 นิ้ว เอวลดไป 2 นิ้ว
Wow.
หลังจากนั้นค่ะ พี่กุ้งก็ให้ปรับมากินสูตร Plant Based หรือว่าโปรตีนจากพืชค่ะ โดยให้กินติดกันเลยนะคะ 5 วันเพื่อปรับลำไส้ หลังจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะสลับแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย ในการกินมีเทคนิคนะคะ ถ้าเรากินสลับ 2 สูตรในวันเดียวกัน ถ้าไม่มีปัญหาขับถ่ายสามารถสลับได้ 2 สูตรภายในวันเดียวกันเลยค่ะสำหรับเคสของน้องนักเรียนท่านนี้ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาการขับถ่าย แต่ว่าอยากลดไวพี่กุ้งก็เลยแนะนำให้กิน 2 สูตรเนี่ยแยกวันกันไปเลยค่ะ คือกินวันละสูตรสลับแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย ในช่วงที่กินแบบนี้นักเรียนจะไม่ได้มีความอยากกินขนมหรือว่าเครื่องดื่มหวานเลยค่ะ เพราะว่าร่างกายอิ่มสารอาหารทำให้ไม่กินจุบจิบ และยิ่งกิน2สูตรสลับแบบนี้ก็ได้ความหวานจากพืชแป้งและผลไม้จากธรรมชาติ จากขับถ่ายดีค่ะ ก็เป็นดีมากตัวเบา สูตร Plant Based เนี่ยเป็นสูตรที่ทำให้ร่างกายได้เส้นใยไฟเบอร์จากธรรมชาติค่ะ ลดการอักเสบ และยังช่วยให้จุลินทรีย์ดีในร่างกายเติบโตด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ กินโดยเรียงลำดับ เพื่อเพิ่มระบบเผาผลาญแล้วก็ลดอินซูลินไม่ให้พุ่งนะคะ ก่อนกินอาหารทั้ง 2 สูตรเลย ให้ดื่มน้ำ2แก้วก่อนอาหาร 30 นาที ถ้าสูตรที่กินเนื้อนะคะ ให้ดื่มน้ำเสร็จแล้วตามด้วยผักค่ะ ผักสดผักสุกได้หมด ส่วนหนึ่งก่อนแล้วก็กินเนื้อหลังจากนั้นนะแป้งเป็นลำดับสุดท้าย ถ้ากินสูตร plant based นะคะ ดื่มน้ำเสร็จแล้วเนี่ยให้ตามด้วยผลไม้ถ้ามีแล้วค่อยตามด้วยอาหารค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ กินเป็นมื้อแล้วก็มีช่วงเวลาหยุดกินค่ะ หยุดกินเป็นช่วงๆ หรือที่เรียกว่าการทำ IF นะคะ ให้ทำแบบไต่ระดับก่อนสำหรับมือใหม่เนี่ย 2-3 วันแรก ให้ทำ IF ที่เรียกว่า 14/10 ก่อนค่ะ กิน 2 มื้อหรือ 3 มื้อก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยขยับเวลาหยุดกินเพิ่มขึ้นเป็น 15 16 จนถึง 18 นะคะ แล้วก็ลดมื้อลงได้ค่ะ เพราะว่าเรามีการกินสารอาหารตามข้อแรกค่ะ อิ่มนะคะ ดังนั้นก็สามารถที่จะกินเหลือ 2 มื้อได้ ทั้งนี้เนี่ยค่ะ เวลาที่นักเรียนมาเข้าคอร์สพี่กุ้งจะมีการพูดคุย แล้วก็ออกแบบให้เหมาะกับแต่ละบุคคลค่ะ เพื่อให้ได้รับผลไวขึ้น และในช่วง 3 สัปดาห์ค่ะ นักเรียนก็มีไปกินสังสรรค์กินบุฟเฟ่นะคะ สามารถกินได้ค่ะ พี่กุ้งให้นับเป็น cheat meal ซึ่งเทคนิคการกิน cheat meal ก็คือว่าให้เราเอาพวกขนมค่ะหรือว่าของหวานที่อยากกินน่ะให้มากินเป็นลำดับสุดท้าย แล้ววันรุ่งขึ้นหลังจาก cheat meal เนี่ยให้เรา fast ยาวเลยค่ะ ให้กินเมื่อเราเริ่มรู้สึกหิวค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่คุณหมอโยชิโนริค่ะ ผู้ที่เขียนหนังสือยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีท่านได้บอกเอาไว้ค่ะ ว่าหลังจากวันที่กินเยอะๆค่ะ ให้เรา fast ยาวหิวแล้วก็ค่อยกิน โดยที่ในวันถัดไปเนี่ยเราจะไม่กินอาหารรสจัด และพยายาม เลี่ยงไม่กินแป้งค่ะ ซึ่งนักเรียนก็ใช้วิธีนี้นะคะ 21 วันก็เลยลดไวค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของนักเรียนหลายร้อยคนในคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ ถ้าใครสนใจที่จะให้พี่กุ้งเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ดูที่โปรไฟล์ค่ะ สอบถามรายละเอียดมาได้ค่ะอ้ออย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆค่ะ มาบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ